สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ พี่อุได้รับกล่องยูมีพลัสมาจากบริษัทยูมีพลัสเป็นผลิตภัณฑ์ของยูมีพลัส เนี่ยกล่องเริ่มเลย เนี่ยอุ๊บ กล่องยังใหญ่เลย มีอะไรบ้าง นะ เดี๋ยวพี่อุจะต้องนี่เครื่องมืออุปกรณ์การแกะ ชึบ ค่อยๆแกะค่อยๆแงะ นี่ตะบอดตะบอดตะบอด ถ่ายตรงนี้สิมันคืออะไรเนี่ย
ถ่ายไม่ได้ ที่อยู่
อันนี้คือที่อยู่ใครส่งมาดูซิดูซิ
เดี๋ยว เบอร์หลุด ครูสวัสดิ์
อันนี้ของคุณครูสวัสดิ์ศรีขุยออสนะคะ ส่งผลิตภัณฑ์ยูมีพัด มาอึ๊บ เราต้องใช้ความพยายามหน่อย
ทำไมไม่ใช้มีด
โอ้ย นะ โอ้ยมันไม่มีกรรไกรอะพี่น้อง มันใช้โครเชต์อะค่ะโครเชต์ เข็มถัก โอ้ย ใช้ความพยายามอย่างมากมาย ได้แล้ว ได้แล้ว อีกข้างนึงอีกข้างนึง อึ๊บแน่แอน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  อึ๊บ ขยับไปได้มันใกล้เกินมา ขยับไปดิ แอนแอนแอน ได้แล้ว แอนแอนแอนดูข้างในซิมีอะไรบ้าง แอนแอนแอน อันนี้คืออะไร อ๋อกระดาษรอง อุ้ยมีถุงด้วย มีถุงด้วยนะ มีถุงให้ใส่ผลิตภัณฑ์ด้วยสุดยอดเราไม่ต้องเตรียม อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นกาแฟเนาะ
กาแฟปรุง
ก
ชนิดผสม
าแฟจอยป่ะ
ใช่
กาแฟจอยมีกี่ซองดูซิดูซิ 1 2 3 4กาแฟจอย4ชุด แล้วดูสิอันนี้ อะไรเอ่ย
ซีรีวัน
ซีรีวันมีกี่กล่องเดี๋ยว มีกี่กล่อง มีกี่กล่องแล้วเอามาซ้อนกันสิเอากี่กล่อง เดี๋ยวได้ซีรีส์วันอย่างเดียว ซีรีส์วันมีทั้งหมด
5 กล่อง
5กล่อง ซีรีส์วัน5กล่องกาแฟ4เนาะ
ยูมิโก
ยูมิโก้ ยูมิโก้ด้วย ยูมิโก้กี่กล่องดูซิ
5 กล่อง
ยูมิโก้อีก5กล่อง อันนี้นะเป็นอะไรเอ่ย3
รีเมอร์
รีเมอร์3รีเมอร์3อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
Hair Tonic
เดี๋ยวแกะ
เซรั่มปลูกผม
มองเห็นด้วยเหรอ
เห็น อ่านก่อน
เฮ้ย เดี๋ยวนะมันคืออะไรอ่ะ
เซรั่มปลูกผม CTC Hair Tonic
อุ้ยมัน อันนี้ไม่แน่ใจว่าผิดหรือเปล่าเพราะเราใส่เซรั่มเราสั่งเซรั่มที่มันเป็น
บำรุง
ที่มันเป็น หลังสระ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน เก็บไว้อย่าเพิ่งแกะ
อันนี้ยังไม่เพิ่งแกะไม่แน่ว่า มันตัวนี้หรือเปล่าเนาะ อันนี้เป็นเซรั่มอะไรนะอ่านใหม่ชัดๆดิ
ปลูกผม
เซรั่มปลูกผม เราว่าเราใส่อันวางก่อนอันนี้คือ อันนี้หรือเปล่าอันนี้มันเป็นเหมือนเป็นขวด
ยูมี Body Care Hair Serum ผลิตภัณฑ์บำรุงผม
น่าจะเป็นอันนี้3
อันนี้อาจจะแถม หรืออาจจะส่งผิด
นี่
อันนี้ 3
มีอันนี้3ขวดอะไรนะเซรั่ม อะไรนะ
ยูมีลาวิต้า
มันคืออะไรอ่ะ
Body Care Hair Serum
Body Care 3 กล่อง
แล้วก็เป็น hair serum ได้ด้วย
อันนี้3กล่อง แล้วก็ ถ่ายข้างในเลยถ่ายข้าง ขึ้นสูงดี ข้างในก็จะมี น่าจะเดี๋ยวเอาขึ้นมากล่องนึงก่อนอันนี้น่าจะเป็นโปรตีนเนาะ
เป็นนิวเจน
โปรตีน
รสชาเขียว
รสชาเขียวถ่ายลงข้างล่างสิลูก รสชาเขียวถ่ายลงข้างล่าง1 2 3 4 5แล้วก็อันนี้
รสช็อกโกแลต
รสช็อกโกแลต1 2 3 4เป็นเท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 9กล่อง9กล่องครบเนาะอันนี้
9
อันนี้ ดีท็อก ใช่ไหม
ใช่
ดีท็อกมีกี่กล่อง มาดูดีท็อกกัน
9
ดีท็อกมี9สรุป ที่ได้รับมาจากบริษัทยูมีพัฒจะมีชื่ออะไรอะโปรตีน อ่านดูชื่อดิชื่ออะไร
โปรตีนนิวเจนยูมีนิวเจน
9กล่อง
อะไรนิวเจน5ไฮมิว4
นั่นแหละ แล้วก็ ซีรีส์วัน
5
5โอเคค่ะ ยูมิโก
5
5โอเคค่ะ ซีรีส์วัน5ยูมิโกโอ้ย แล้วก็ ยูมิโก5แล้วก็ รีเมอร์
3
3รีเมอร์3กล่อง แล้วก็ อะไรนะ อันนี้
ยูมิลาวิต้า
3ชิ้น ยูมีลามิต้าแปลว่า
ลาวิต้า
ลามิต้า แล้วก็3 ชิ้นตัวนู้น
กาแฟ
อันนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร มี1ชิ้น แกอ่านได้ไหม
อย่าเลยอย่าเผื่อเขาส่งผิดไง
ไม่ผิดเพราะว่าอันนี้มันครบแล้ว
มันคือเซรั่มปลูกผม
มันตัวนี้อาจจะ
ก็มาเขียนว่าเซรั่มปลูกผม
เหรอมันเขียนว่าเซรั่มปลูกผม1ชิ้น แล้วก็ กาแฟ
4 ซอง
กาแฟนี่เป็นกาแฟจอยหรือกาแฟอะไร
กาแฟจอย
สี่ชิ้น สี่ถุงเนาะ
4 ถุงใหญ่
4ถุงใหญ่4ถุงแล้วก็มีถุงใส่ให้มาด้วย3ใบ3ใบ4ใบใบใหญ่2ใบเล็ก2สำหรับ สะดวกมากสำหรับ นำผลิตภัณฑ์ให้กับผู้มุ่งหวังหรือลูกค้าหรือดาวไลน์ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สุดยอด